เมนูง่ายๆในวันนี้คือ ไก่ต้มน้ำปลากับน้ำจิ้มซีฟู้ด วัตถุดิบหาง่ายมากคือตะไคร้ รากผักชี และก็กระเทียม พริกไทยดำ มาจับมาเตรียมกัน ถ้าใครมีใบเตยสดจะเยี่ยมมากเลย แต่เจสซี่ไม่มี เจสซี่ใช้ใบเตยรสนี้แล้วก็แล้วกัน ทุบตะไคร้ ทุบรากผักชี สำหรับพริกไทยนั้นทุบไม่ได้ ต้องโขลกอย่างเดียว จะมากหรือน้อยแล้วแต่ใจจะปรารถนานะจ๊ะ ตำให้พอหยาบ หลังจากนั้นก็ตำกระเทียม โขลกให้หยาบๆแบบนี้ก็ได้แล้ว มาจ้ามาเตรียมเครื่องต้มกันเลย ใส่ตะไคร้ลงไปก่อน หลังจากนั้นรากผักชี แล้วก็กระเทียม แล้วก็พริกไทย วิธีนี้จะทำให้ไก่หนังไก่ของเราดูสวยและเด้งดึงมาก เพราะว่าวิธีนี้มันจะกันให้เนื้อไก่หรือหนังไก่ติดกระทะจ้ะ เสร็จจากนี้แล้วเราก็เติมน้ำ น้ำขอให้มากกว่าไก่นะคะโอเค มาต้มกันได้เลยจ้า เริ่มที่ต้มไก่เราเปิดไฟใหญ่ก่อนเลย แล้วก็ช้อนฟองออก น้ำต้มไก่ของเราจะได้ใสๆ หลังจากน้ำเดือดแล้วเราก็หรี่ไฟ แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไป อัตราส่วนจะเขียนไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ น้ำตาลปี๊บ แล้วก็คนให้เข้ากันได้เลย แล้วก็ตั้งไฟตุ๋นไว้ประมาณ 50 นาที ระหว่างนี้เรามาเตรียมน้ำจิ้มซีฟู้ดกันเลยจ้า ใส่กระเทียมลงไป แล้วก็ใส่พริกลงไป เผอิญสามีไม่ชอบกินเผ็ดเลย 2 เม็ดก็พอ และรากผักชี แล้วก็โขลกมันจ้า โขลกพอหยาบๆแบบนี้นะจ๊ะ รสชาติแล้วแต่ใจเลย จะหวานมากหรือหวานน้อย หรือจะเค็มนำเปรี้ยวนำแล้วแต่นะจ๊ะ ใส่น้ำตาลปี๊บ มะนาวลงไป แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปเลยหลังจากนั้นใช้สากกระเบือยียีมันอย่างนี้ก็ได้แล้วจ้ะ ไม่ต้องตำเดี๋ยวน้ำกระเฉาะ ประมาณนี้จ้า ทำไปทำมาหันมามอง โอ้ ไก่ต้มเปื่อยละ แล้วก็ปิดไฟยกลงมาได้เลย มาจ้า มาจัดจานกันไก่ต้มน้ำปลากับซอสซีฟู้ดยั่วๆจ้า ว้าว เห็นหนังไก่ไหม เต่งตึงเลยแหละ มาฉีกกัน อร่อยอย่าบอกใครเลย อ๋อ ยังไม่กิน <laughs> เห็นก็อร่อยละ โอเค แล้วก็หลังจากนั้นมาจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็อ้ำเข้าปากเลย
ว้าว
อะไรนะ ไม่ทันเหรอ อ่ะ มาดูอีกครั้งหนึ่ง ดูดีๆนะ เนื้อแน่นๆ จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็กิน
The best.
ไก่เด้งดึงมากๆเลย เดี๋ยวขอเวลาไปกินไก่ก่อนนะคะ ถ้าชอบวิดีโอคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บายจ้ะ